เป๊กว่า
อืม
ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราต้องจัดการเรื่องน้ำละแมะเละ
อย่าบอกว่าเธอกำลังจะซื้อเครื่องกรองน้ำ
เฮ้ย ความคิดฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันรู้หมดว่าเธอคิดอะไร
บ้า
น้ำค่ะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิง
อืม
เยี่ยมคอนโด พี พี เค เป็นไงบ้างล่ะคะ
อืม ของในบ้านเธอหมดเยอะแล้ว
อ้าว
นี่ก็กะว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของอ่ะเออ
แต่ list ก่อนนะ มันจะได้แบบรู้ว่าเราอยากได้อะไรบ้าง
สิ่งแรกที่หมดก็คือน้ำค่ะ
น้ำ
ค่ะ น้ำเปล่าอ่ะหมดแล้วเนี่ยแก้วสุดท้ายแล้ว
น้ำ ฮะ เพิ่งซื้อมาเอง หมดอีกแล้วเหรอ โอ้โห
งั้นเดี๋ยววันเนี้ย
โอ้โห เพิ่งซื้อเองอะ
ไปซื้อหลายๆแพ็คตุนไว้เลย
ซื้อสักร้อยยี่สิบแปดแพ็คไหม
เยอะไป
ไม่เอาเธอทุกครั้งที่ไปซูเปอร์ เวลาที่ซื้อน้ำ เราคงไม่ซื้อมาขวดหนึ่ง ปกติซื้อเป็นแพ็ค แล้วก็ถือสองแพ็ค แล้วใครทุกครั้งไปซูเปอร์กล้ามาขึ้นที
อืม
ไปซูเปอร์กล้ามาขึ้นที
บนเนาะ
ไม่เคยคิดจะบ่นแค่ชี้แจง
อืม อืม
เป๊กว่าถึงเวลาแล้วล่ะ
อืม
ที่เราต้องจัดการเรื่องน้ำ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ละแมะละแมะ
อะไรอะไรอะไรวะ เธอกำลังจะซื้อเครื่องกรองน้ำ
เฮ้ย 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 ความคิดฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันรู้หมดว่าเธอคิดอะไร
บ้าบ้าบ้า
ฉันรู้หมดว่าเธอคิดอะไร
สมนะที่เป็นเมียตัวอย่าง very good
แต่ว่าเอาจริงถ้าซื้อเครื่องกรองน้ำนี่คือมันมันมันดีจริงไหม
ดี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 
มันจะสะอาดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
นิวเราก็ต้อง search สิ แต่ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำเนี่ยฉันอยากจะได้แบบอย่างน้อยต้องดีไซน์ก่อน ดีไซน์ดีๆ มาตั้งเท่ๆในห้องคอนโด
อ๋อแน่นอน
ไม่อยากจะได้ใหญ่ๆเถอะหาอยากได้เล็กๆ เล็กแบบเท่าแก้วอ่ะดูไหมอันนี้
อืม อันนั้นไปกองน้ำจิ้มไม่ใช่ไม่ได้
<laughs> อันนี้ดี
อะไรแล้ว
ดีกรองน้ำจิ้มได้ดี เฮ้ย อันนี้เจ๋งมาก
กำลังดูอยู่เหมือนกันยี่ห้อนี้ Ecosphere
เฮ้ย อีกแล้ว
หน้าตามสวยดี น่ารักดีแล้วก็ราคาก็น่ารักด้วย
Ecosphere เครื่องกรองน้ำที่มีระบบกรองอัจฉริยะ สี่ ขั้นตอน กำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์โค
โอ้โห
อุ้ย อุทานเป็นคนเชียงใหม่ โค กรองฝุ่นตะกอน
อือหือ
กรองชั้นสอง กรองคลอรีน กรองชั้นสาม เป็นกรองชุดตารางตึงโป๊ะ
ถ้าโอ้ไม่ได้
มาจ้ะ กรองชั้นที่สามเนี่ย น่าสนใจมาก เป็นระบบ พี อี เอส Membrane สามารถกรองแบคทีเรียไวรัสได้ด้วย มีอุลตราไวโอเลตฆ่าแบคทีเรียไวรัส
อืม
ได้น้ำที่มีแร่ธาตุอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมอ๋อ
อืม
แล้วก็ใช้พื้นที่ติดตั้งไม่เยอะ เออเนาะ อย่างนี้เหมาะคอนโดนะ
ใช่
และดีไซน์ก็ดีด้วย น่าสนใจ เอาละมะละมะละมะ
อะไรมาอะไรมา
มา
สั่งแล้วแม่
อะไรของเธอเนี่ย
ไม่กดสั่งเลยไง
เธอรีบเหรอ
รวดเร็ว
โหเร็วกว่าฉันอีกฉันแค่คิดเธอทำเลยเหรอ
ก็ <laughs> ฉันสั่งเธอจ่าย
ดีดีดี อะอะอะ
เออเออเออ
สลับกันกันสลับกัน
มันเหมือนกันมันมันเหมือนกัน
ช่วยกันจ่าย
ใช่
งั้นสั่งไปเลยนะสั่งแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ก็น่าจะมา
ใช่
เอาเป็นว่า
ไปซื้อของ
เออหิวมากแล้วไป
หิวข้าว
ไปดีกว่าไปรีบกินน้ำจากขวดก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวจะได้กินเครื่องกรองน้ำเป็นปี จะมาแปลกๆ
อืมอืม
ฮันนี้ ส่งมาแล้วค่ะ
อ่า
Ecosphere
โอ้ กล่องแค่นี้เองเหรอ
Water Purify เออลองแค่เนี้ย
ไม่ได้ใหญ่เลยนะเนี่ย
Unbox เลยดีกว่า โอ้ โอ้โอ้โอ้เบามาก
อ้าว
แล้วก็มีไส้กรอง เขาบอกเป็นไส้กรอง three in one ใส่ไว้ในนี้เธอนี่ไง
แล้วมันจะใส่ อ๋อ
เห็นไหมแค่เนี้ย มันรวมอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วก็เอาให้มันลงแบบเนี้ย เห็นไหมแค่นี้เอง ฟึบ แล้วก็มี หัวก๊อกนี่
คือมีหัวก๊อกให้เลือกว่ามัน
แล้วแต่ว่าจะเข้ากับขนาดก๊อกน้ำของเราหรือเปล่า
เหมาะกับ อ๋อโอเคก่อนอื่นเราต้องเลือกหัวก๊อกก่อน
ให้เข้ากับก๊อกน้ำของเรา
อ่ะเธอต้องยกไปวางใกล้ๆค่ะ
โอ้โห
โอเค
จริงๆคือมันมีแค่เครื่องเล็กแค่เนี้ยวางตรงนี้เนี่ย
ใช่
แล้วก็เอาเนี้ยมาเสียบกับตรงเนี้ยแค่นี้ก็กรองน้ำได้แล้วเสียบปลั๊ก
แล้วก็เสียบเสียบอย่าลืมเสียบปลั๊กอืม
แค่เนี้ยใช้ได้เลยเหรออ่า
เออพอด
เฮ้ย พอดี
ี
แล้วก็เสียบนี้ดึงลงไปครั้งหนึ่งแล้วก็เสียบเข้าไปดันเข้าไปแค่นี้
เย่
แค่นี้เอง แล้วเห็นไหมมีระบบแล้วแต่ว่าเราจะใช้น้ำประปาธรรมดาหรือว่าน้ำกรอง
มันเป็นยังไงอะ อ๋อเป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ
เราเลือกได้เลย ระบบทัชแล้วก็เราก็ลองใช้นะครับ แล้วก็ลอง
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก
ไฟขึ้นแล้ว
เฮ้ยติดตั้งเสร็จแล้วไหนแก้วมาหรือยัง ลองเลยดีกว่า
อยากชิมแล้ว
นี่นี่เขาต้องเปิดก่อน เปิดชุบ
มันก็ต้อง
นี่คือน้ำประปานี่คือน้ำบ้านแล้วก็กดปุ่มน้ำกรอง
อ่าฮะ
เฮ้ยมาลองซิ อืม มันเหมือนสะอาดจากภายใน นี่คือตับแล้วก็กรวยไตของฉันนะม้ามของฉันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่องใสดีไหม
โอ้ ย อืม
เฮ้ยแต่ดีนะ
อ่ะแต่ชอบติดดม
<laughs> ไม่ต่างจากน้ำขวดเลยนะเป๊กว่าก็สะอาดนะ
ได้แร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมที่บางทีอะในน้ำขวดอาจจะไม่มี
อืมนะนอกจากรสชาติแล้วดีไซน์ก็ดีติดตั้งก็ง่ายอีกไส้กรองเห็นไหมที่อยู่ข้างในที่เราใส่ไปตอนแรกอ่ะสามารถกรองน้ำได้
ค่ะ อือหือ
ห้าพันสองร้อย ลิตร
ยังไงอ่ะ
ซึ่งคือถ้าเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยไส้กรองหนึ่งอันเนี่ยเปลี่ยนปีละครั้งเท่านั้นเองคุ้มมากแล้วกรองน้ำสะอาดของเราดื่มได้ทั้งปีไม่ต้องซื้อน้ำขวดแบกจนกล้ามขึ้นมาด้วยถูกป่ะแล้วคือน้ำก็สะอาดเนี่ยมาจาก
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ เออ
เอ็น เอส เอฟ ของอเมริกาฉะนั้นเรารู้สึกว่าสบายใจได้ดื่มน้ำสะอาดตลอดปีเปลี่ยนไส้กรองหนึ่งครั้งมีดีไซน์ดีเล็กกระทัดรัดอยู่อย่างนี้โอ้โหถ้าหาเครื่องกรองน้ำดีๆนะครับเป๊กแนะนำ
ค่ะ อืม
Ecosphere เลยเหมาะกับครอบครัวเรามาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าเหมาะกับครอบครัวทุกท่านเช่นกันนะครับ
ถ้าใครกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำนี่เลยบอกเลยค่ะว่าดีไซน์สวยเล็กกระทัดรัด หยิบไปวางตรงไหนก็ได้ อยากจะกรองตรงไหนก็ต่อเลย อันนี้วันนี้มามาติดที่คอนโดแล้วก็ต้องไปติดที่บ้าน
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ติดให้คุณพ่อคุณแม
บ้านพ่อบ้าน่แม่บ้านปู่บ้านย่าเอาให้ครบเลย
ได้เลย อืม
<laughs> เนาะเพราะเล็กกระทัดรัดสามารถติดตั้งง่ายขนาดนี้ฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้เครื่องกรองน้ำดีๆนะครับหนึ่งเครื่องมาอยู่ที่บ้านเราแล้วฉะนั้นก็แนะนำครับสำหรับเครื่องกรองน้ำดีๆแบบนี้นะครับโอเคครั้งหน้าภารกิจของเป็กนิวจะไปทำอะไรที่ไหนหรือว่ามีของดีๆมาฝากอีกคอยติดตามที่บ้านและสวน
ใช่ ค่ะ
Family ได้ครับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกินน้ำต่อแล้วค่ะ
เปิดก่อน
เปิด กด
นะ อยากให้หวานเป็นพิเศษทำไงรู้ไหมป้อน
อืม เออ <chuckles>